ข่าวสารที่น่าสนใจ S&P ปรับอันดับเครดิตแอฟริกาใต้ในครั้งแรกในยุคใหม่ สถานการณ์เศรษฐกิจและการคลังกำลังฟื้นตัวและ S&P Global Rating ได้ปรับอันดับความน่าเชื่อถือของแอฟริกาใต้ขึ้นเป็นครั้งแรกใน ยี่สิบ ปี โดยกล่าวว่าเศรษฐกิจและการคลังของประเทศกำลังเติบโตและฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับตลาดและนักลงทุน อันดับเครดิตของแอฟริกาใต้ถูกปรับขึ้นจาก บี บี เป็น บี บี แต่ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าการลงทุนมาตรฐาน Investment Grade อย่างน้อยสองขั้น แต่ที่น่าสนใจคือการปรับอันดับนี้เกิดขึ้นหลังจากค่าเงินแรนด์ของแอฟริกาใต้ลดลงและตลาดอ่อนลง ซึ่งนักวิเคราะห์หลายรายคาดการณ์ว่าพันธบัตรภายในประเทศจะปรับตัวขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ นักเศรษฐศาสตร์จาก Stanley Asset Management กล่าวว่าการปรับอันดับนี้เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตลาดพันธบัตรและอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจนำไปสู่ความมั่นคงและการเติบโตในระยะยาว แต่ทำไม S&P ถึงทำเช่นนี้ การปรับอันดับเครดิตเป็นเรื่องที่สามารถสร้างผลกระทบต่อตลาดและนักลงทุนได้มาก แต่การที่ S&P จะปรับอันดับในขณะที่ตลาดอ่อนแรงอาจเป็นการเดินอีกขั้นไปในการสนับสนุนการฟื้นตัวของประเทศแอฟริกาใต้ หรือมันคือการประเมินผิดพลาด คุณคิดอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น